สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะพามาทำเกี๊ยวกุ้งนะคะ เราจะมาทำเกี๊ยวกุ้งหมูสับนะคะ นุ่มๆเด้งๆน่าทานนะคะ ส่วนผสมของเราก็จะมีกุ้งนะคะ หมูสับแล้วก็แผ่นเกี๊ยว ก่อนอื่นเราก็จะมา ผสมหมูก่อนนะคะ วันนี้เราใช้หมูสับนะคะ300 กรัมนะคะ3 ขีด เราจะหมักหมูนะคะ เราก็จะใส่ผงปรุงรสนะคะ นิดหน่อยนะคะ ซอสปรุงรสนะคะ1 ช้อนชานะคะ เราก็กะดูนี่1 ช้อนชาก็ นี่นะคะ ซอสหอยนางรมนะคะ1 ช้อนชาเหมือนกันค่ะ เราใส่ส่วนผสมทั้งหมดเลยนะคะ เราก็ ขยำให้เข้ากันเลยนะคะ เราเพื่อความสะอาดเราก็ใส่ถุงมือสักนิดหนึ่ง เราหมักหมูเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาไป ใส่ตู้เย็นไว้สักประมาณ30 นาทีนะคะ แล้วเราค่อยมาห่อเกี๊ยวกันค่ะ เราแช่ตู้เย็นครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็มาทำการห่อเกี๊ยวกันเลย เราก็ใส่หมูนะคะ ไม่ใช่ให้คำใหญ่เกินไปนะคะ เอาให้พอดีคำ เพราะว่าถ้ามันใหญ่เกินไป มันจะ เกี๊ยวมันจะแตกนะคะ แล้วก็ทำให้ตึงเลยนะคะ เอาฝั่งนี้มา ก็แปะน้ำเลยนะคะ ให้เขาติดกัน แปะน้ำนะคะ ให้เขาติดกันนะคะ จะได้ไม่แตก เราห่อเกี๊ยวเรียบร้อยนะคะ เราก็มาตั้งหม้อนะคะ หม้อเริ่มเดือดนะคะ เราก็ใส่เกี๊ยวลงไปได้เลย เราต้มจนกว่ากุ้งกับหมูของเราจะสุกแล้วนะคะ มีบางห่อที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ มีเด็กๆเขาอยากแจมด้วย เด็กๆลูกๆเขาอยากทำแจมด้วย นี่ของเด็กๆทำตัวอ้วนจะม่ำเลย ตอนนี้เกี๊ยวของเราก็สุกแล้วนะคะ เราก็ช้อนขึ้นจากน้ำไปจัดใส่จานได้เลย นี่นะคะ เกี๊ยวของเราก็ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็ประมาณนี้นะคะ มีบางลูกไม่สวยก็ของเด็กๆก็ช่วยปั้นนะคะ <laughs> อยากโชว์ฝีมือ อยากเด็กๆอยากโชว์ฝีมือ แล้วก็ทานกับน้ำจิ้มนะคะ ก็คือจะเป็นซอสพริกก็ได้นะคะ หรือจะเป็น น้ำจิ้มซีอิ๊วดำนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาเราทำทานเองนะคะ แบบ หมูสับจุกๆ กุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะคะ